สวัสดีครับครอบครัว Car Circuit ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ตอนใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังงานไฟฟ้า ที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่อนาคตของความเป็นเลิศด้านยานยนต์ หากคุณเป็นผู้ชมใหม่ผมคือ host ของคุณที่จะนำเสนอสิ่งใหม่ๆ และยิ่งใหญ่ที่สุดจากวงการยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเฟื่องฟูในประเทศไทย และวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เปลี่ยนเกมได้จริงๆ ซึ่งกำลังจะมาวิ่งบนถนนไทยในปี สองพันยี่สิบหก ลองจินตนาการดูครับ คุณกำลังขับรถไปบนถนนสุขุมวิทใจกลางกรุงเทพมหานคร แบบไร้มลพิษไร้เสียงเครื่องยนต์มีเพียงเสียงเพลงโปรดของคุณที่เปิดคลออยู่ และสายตาของผู้คนที่หันมามองเมื่อคุณแล่นผ่านไปในสิ่งที่อาจเป็นรถซีดานไฟฟ้าที่ถูกจับตามากที่สุดแห่งทศวรรษ ใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึง N เจ็ด EV Sedan สองพันยี่สิบหก ที่ปฏิวัติวงการ และผมบอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่การเปิดตัวรถไฟฟ้าอีกคันที่จะทำให้คุณผิดหวังในอีก หก เดือนถัดมาแน่นอน N เจ็ด EV Sedan วางตัวเองให้เป็นคำตอบของประเทศไทยต่อการเดินทางด้วยรถหรูพลังงานไฟฟ้า และจากสิ่งที่เราได้ค้นหามามันอัดแน่นไปด้วยสเปคที่น่าทึ่งจริงๆ ที่สามารถเปลี่ยนวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับรถไฟฟ้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรากำลังพูดถึงซีดานที่สัญญาว่าจะให้ระยะทางวิ่งได้มากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง นั่นหมายความว่าคุณสามารถขับจากกรุงเทพมหานคร ไปเชียงใหม่แล้วยังเหลือพลังงานเพียงพอที่จะขับเล่นบนถนนสายภูเขาที่สวยงามได้อีก แต่เรื่องระยะทางยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ เอ็น เจ็ด มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Dual Motor ที่ให้กำลังประมาณ สี่ร้อย แรงม้า ซึ่งสามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง สี่จุดสอง วินาทีนี้มันระดับซูเปอร์คาร์เลยทีเดียวครับ แต่ทั้งหมดถูกห่อหุ้มอยู่ในแพ็กเกจซีดานหรูที่ออกแบบมาให้เหมาะกับการขับขี่ในประเทศไทยโดยเฉพาะ พูดถึงดีไซน์ผมขอวาดภาพให้คุณเห็นว่าจะได้เจอกับอะไรบ้างบนถนนกรุงเทพมหานคร ในปี สองพันยี่สิบหก เอ็น เจ็ด มีรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวลู่ลมพร้อมลายเซ็นไฟส่องสว่างที่โดดเด่นซึ่งประกาศชัดว่าเป็นรถไฟฟ้า หน้ารถไม่มี กระจังหน้า แบบเดิมแต่แทนที่ด้วยแผงไฟส่องสว่างแบบเรืองแสงที่ทั้งดูอนาคตและซ่อนเซ็นเซอร์ขั้นสูงเอาไว้สำหรับระบบขับขี่อัตโนมัติ เส้นสายด้านข้างลื่นไหลเหมือนโลหะหลอม มือจับประตูแบบฝังที่เด้งออกมาอัตโนมัติเมื่อคุณถือกุญแจอัจฉริยะเข้าใกล้ และล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟเลยทีเดียว ภายในห้องโดยสารคือสิ่งที่ เอ็น เจ็ด แสดงความหรูหราได้เต็มที่จริงๆ ลองนึกถึงห้องนักบินดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมจอโค้งขนาด สิบห้า นิ้วที่รวมระบบอินโฟเทนเมนต์แผนที่นำทางและการควบคุมรถทั้งหมดไว้ในที่เดียว เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงความรู้สึกหรูหราไม่ต่างจากหนังแท้ และนี่คือสิ่งที่เข้ากับความต้องการของผู้ใช้ชาวไทยอย่างแท้จริง ห้องโดยสารยังมีระบบกรองอากาศขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับมลพิษทางอากาศของกรุงเทพมหานคร ทำให้บรรยากาศภายในสะอาดและปลอดภัยต่อสุขภาพเสมอ ไม่ว่าจะเจอสภาพอากาศแบบไหนภายนอกก็ตาม สำหรับคนรักเทคโนโลยีคุณจะต้องชอบสิ่งที่ เอ็น เจ็ด ใส่มาแน่นอนรถคันนี้มาพร้อมความสามารถขับขี่อัตโนมัติระดับ สาม เป็นมาตรฐานหมายความว่าสามารถจัดการขับขี่บนทางด่วน การจอดรถและแม้กระทั่งการเคลื่อนที่ในสี่แยกที่ซับซ้อนได้ โดยแทบไม่ต้องอาศัยการควบคุมจากคนขับ ระบบ Infotainment ก็ทำงานบนระบบปฏิบัติการขั้นสูงที่รองรับการอัปเดตแบบ Over the Air ทำให้รถฉลาดขึ้นและเก่งขึ้นตลอดเวลา เหมือนกับสมาร์ทโฟนของคุณ แล้วเรื่องสถานีชาร์จล่ะ ไม่ต้องกังวลครับ เอ็น เจ็ด รองรับการชาร์จแบบ ดี ซี Ultra Fast สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ที่สามารถเพิ่มระยะทางได้ถึง สองร้อย กิโลเมตร ในเวลาเพียง สิบห้า นาทีแค่พอคุณแวะไปซื้อกาแฟที่ปั๊ม พี ที ที ก็เสร็จแล้วและยังใช้งานได้กับเครือข่ายชาร์จหลักทุกเจ้าในประเทศไทยที่กำลังขยายอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็น โอ อาร์ Charge พี วี โอ แอล ที เอ และอื่นๆ อีกมากมาย สิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคชาวไทยตื่นเต้นยิ่งขึ้นไปอีกคือ N เจ็ด EV Sedan ถูกประกอบในประเทศไทยที่โรงงานล้ำสมัยจังหวัดระยองซึ่งไม่เพียงช่วยสร้างงานให้กับแรงงานไทย แต่ยังทำให้ราคามีความสามารถในการแข่งขันสูงกว่ารถนำเข้า บริษัทก็ยังร่วมมือกับซัพพลายเออร์ท้องถิ่นหลายเจ้า เพื่อสร้างระบบนิเวศของรถไฟฟ้าไทยอย่างแท้จริง เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ได้ถูกละเลย เอ็น เจ็ด มาพร้อมชุดระบบความปลอดภัยขั้นสูงเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับมุมอับสายตา ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน แบตเตอรี่ก็ถูกปกป้องด้วยโครงสร้างเสริมความแข็งแรงที่เกินมาตรฐานความปลอดภัยของไทย และรถคันนี้ยังผ่านการทดสอบมาแล้วในสภาพจริงของไทย ทั้งในสภาพการจราจรที่หนาแน่นของกรุงเทพมหานคร และสภาพอากาศที่เลวร้ายในช่วงฤดูฝน มาดูเรื่องราคากันบ้างครับ แหล่งข่าวในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์บอกว่า เอ็น เจ็ด EV Sedan สองพันยี่สิบหก จะมีราคาที่แข่งขันได้อย่างมาก รุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อปสุดหรูอาจจะสูงถึง สองจุดสี่ ล้านบาท แต่เมื่อคุณรวมสิทธิประโยชน์จากรัฐบาลสำหรับรถไฟฟ้า การประหยัดค่าน้ำมันและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่ารถยนต์เครื่องสันดาปแล้ว ความคุ้มค่ารวมถือว่าน่าดึงดูดอย่างยิ่ง และเวลานี้ก็นับว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับผู้บริโภคชาวไทย ราคาน้ำมันยังผันผวนไม่แน่นอน ในขณะที่ผู้ซื้อในเมืองก็หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เอ็น เจ็ด เปิดตัวได้ถูกจังหวะพอดีที่จะดึงตลาดจากซีดานหรูเครื่องยนต์สันดาป โครงสร้างพื้นฐานการชาร์จก็ขยายตัวต่อเนื่อง และรัฐบาลก็ผลักดันการใช้รถไฟฟ้าอย่างจริงจัง สิ่งที่ทำให้ เอ็น เจ็ด แตกต่างจริงๆ ในตลาดไทยก็คือการเข้าใจความต้องการท้องถิ่นพื้นที่เบาะหลังกว้างขวางเพื่อความสบาย เพราะผู้ซื้อมากมายในตลาดรถหรูชอบให้นั่งมากกว่าขับเอง ระบบปรับอากาศก็มีหลายโซนควบคุมได้อิสระ และยังมีระบบความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พร้อมจอส่วนตัวให้ใช้งานอีกด้วย ถ้ามองไปที่ตลาดคู่แข่ง เอ็น เจ็ด วางตัวเองให้ต่อสู้กับค่ายใหญ่ แต่ได้เปรียบที่การประกอบในประเทศ ทำให้บริการหลังการขายดีกว่าอะไหล่มาไวกว่า และราคาสะท้อนความเป็นจริงของตลาดไทย มากกว่าราคาที่บวกภาษีนำเข้า ดังนั้นคำถามไม่ใช่ว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะครองตลาดในอนาคตของไทยหรือไม่ แต่คือค่ายไหนจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนั้น และจากสิ่งที่เราได้เห็น N เจ็ด EV Sedan สองพันยี่สิบหก คือคู่แข่งที่น่าจับตาอย่างแท้จริงสำหรับผู้บริโภคชาวไทย และนั่นคือทั้งหมดขององค์การเจาะลึกในวันนี้เกี่ยวกับ N เจ็ด EV Sedan สองพันยี่สิบหก คุณคิดอย่างไรกับผู้เล่นหน้าใหม่ในตลาดรถไฟฟ้าคันนี้ คุณตื่นเต้นกับแนวคิดรถหรูไฟฟ้าที่ประกอบในไทยหรือเปล่า คอมเมนต์บอกเราได้เลยครับ และถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดติดตาม Car Circuit เพื่อรับชมเนื้อหาพิเศษเกี่ยวกับวงการรถยนต์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดรีวิวข่าวและการวิเคราะห์ล่าสุดจากเราแล้วพบกันใหม่ครับขับเคลื่อนไปข้างหน้าและชาร์จพลังงานให้เต็มไว้เสมอ